จึงเกิดการสู้รบขึ้นที่ดอนกู่นะครับจนในที่สุดทั้งสองฝ่ายได้เสียชีวิตทั้งหมด ศพของพญาฝ่ายใต้ทั้งหมด ประชาชนช่วยกันเผาและนำไปฝังไว้ห่างจากองค์พระธาตุประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับทั้งสี่ทิศ ส่วนศพของพญารำแดงชาวเมืองช่วยกันเผาแล้วพระธาตุกู่จานปั้นเป็นรูปคอขาด ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานไว้ที่วัดสมบูรณ์พัฒนานะครับผู้คนเสียขวัญได้อพยพไปหาที่อยู่ใหม่พระธาตุกู่จานจึง ถูกปล่อยทิ้งไว้นะครับจนกระทั่งบรรพบุรุษซึ่งเดินทางมาจากบ้าน ปลีเชียงหมีจึงพากันถากถางป่าเพื่อที่จะตั้งหมู่บ้านจนมาพบองค์พระธาตุแต่ไม่ทราบประวัติความเป็นมานะครับ นี่ก็คือ ตำนานของ พระธาตุนะครับพระธาตุกู่จานนะครับเพื่อนๆ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet twenty four dot com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมก็ได้เดินทางมาหาคุณแม่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ไหนๆก็มายโสธรแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาที่ วัดนี้ครับ วัดพระธาตุกู่จานนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับ นี่ครับเรามาดูกัน ผมก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีวัตถุมงคล ภายในวัดหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน มาชมวัดของทางยโสธรนะครับ อยู่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ เป็น พระธาตุกู่จานนะครับเขาบอกว่าแต่เดิมไม่มีใครทราบประวัติความเป็นมาของพระธาตุกู่จานนะครับ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดได้เกิดอภินิหารขึ้น โดยสามเณรอินกายได้เล่าประวัติการสร้างพระธาตุไว้ว่าหลังจากพระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้วเจ็ดปีนะครับ พระมหากัสสปะได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาแจกจ่าย ในบริเวณแถบนี้นะครับโดยพระยาดำแดงซึ่งเป็นผู้ปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือได้รับพระบรมสารีริกธาตุดังกล่าว พระยาพุทธะซึ่งเป็นผู้ปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้ไม่ได้รับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จึงเดินทางมาขอแบ่งแต่พระยาดำแดงไม่ยอมจึงบ่ายเบี่ยงโดยท้าแข่งขันการก่อสร้างเจดีย์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยให้มีผู้สร้างฝ่ายละไม่เกินหกคนนะครับ และถ้าใครแพ้ต้องยอมเป็นเมืองขึ้น กลุ่มของพระยาพุทธเกรงว่าจะแพ้จึงยกทัพไปรบกับพระยาดำแดงจนในที่สุดสามารถแย่งพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งบรรจุในพระอบทองคำและเขียนกำกับเอาไว้ซึ่งพระยาพุทธได้มาทั้งหมดหกโถนะครับ ดังนี้ก็คือพระเศียรพระอุระนิ้วพระหัตถ์ขวานิ้วพระหัตถ์ซ้าย นิ้วพระบาทขวาและนิ้วพระบาทซ้ายแต่ละชิ้นของพระบรมสารีริกธาตุนั้น มีขนาดเท่ากับเม็ดงานะครับ พระยาทั้งห้าได้กลับมานะครับสร้างเจดีย์ต่อจนสำเร็จและนำเอา พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดประดิษฐ์ไว้ในเจดีย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ในการสร้างเจดีย์ครั้งนี้ไม่เป็นที่พอใจของประชาชนเพราะไม่ได้ร่วมกันในการก่อสร้าง จึงสร้างขึ้นใหม่อีกองค์หนึ่งนะครับพญาดำแดงทราบข่าวจึงขอร่วมสร้างด้วยแต่ไม่สำเร็จ จึงเกิดการสู้รบขึ้นที่ดอนกู่นะครับจนในที่สุดทั้งสองฝ่ายได้เสียชีวิตทั้งหมด ศพของพญาฝ่ายใต้ทั้งหมด ประชาชนช่วยกันเผาและนำไปฝังไว้ห่างจากองค์พระธาตุประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับทั้งสี่ทิศ ส่วนศพของพญาดำแดงชาวเมืองช่วยกันเผาแล้วพระธาตุกู่จานปั้นเป็นรูปคอขาด ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานไว้ที่วัดสมบูรณ์พัฒนานะครับผู้คนเสียขวัญได้อพยพไปหาที่อยู่ใหม่พระธาตุกู่จานจึง ถูกปล่อยทิ้งไว้นะครับจนกระทั่งบรรพบุรุษซึ่งเดินทางมาจากบ้านปลีเชียงหมีจึงพากันถากถางป่าเพื่อที่จะตั้งหมู่บ้านจนมาพบองค์พระธาตุแต่ไม่ทราบประวัติความเป็นมานะครับ นี่ก็คือ ตำนานของ พระธาตุนะครับพระธาตุกู่จานนะครับเพื่อนๆหลังจากทราบประวัติของวัดกู่จานหรือว่าพระธาตุกู่จานแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะนะครับ นี่ครับคำนมัสการพระธาตุกู่จานนะครับ นี่คือลักษณะพระธาตุนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็สตรีห้ามขึ้นนะครับ โอ้มีวัตถุมงคลด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นพระผงนะครับ นี่เป็นรูปพระธาตุเขียนไว้หกสิบ แต่ก็ไม่รู้ว่าราคาพระผงนี่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เป็น เป็นพระผงที่ว่าเป็นรูปของพระธาตุนะครับ นี่ พระธาตุกู่จานแล้วก็มีเหรียญนะครับ มีเหรียญ มีเหรียญเกจิเหมือนกัน แล้วก็มีตะกรุดนะครับเพื่อนๆ ตะกรุด ตะกรุดก็มีนี่ เราก็ไม่รู้ว่าราคาประมาณไหนนะครับ แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แต่นี้รู้อยู่ว่าหก หกสิบหรือหกร้อยนี่เห็นแต่เลขหก หกร้อยหรือเปล่า ครับ แต่ก็มีพระผงนะครับ วัดตามต่างจังหวัดส่วนมาก ถ้าไม่มีงานก็จะเงียบอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆนี่จะดูเงียบ ก็คงจะมีงานประจำปีอะไรอย่างนี้ เขาถึงเอาวัตถุมงคลมาให้เช่าบูชา นี่ นี่ก็คือพระธาตุนะครับ นี่ ก็จะมีตู้ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสติกเกอร์ของหลวงพ่อคูณนะ นี่ มีไม่เยอะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าไม่มีงานก็จะดูเงียบๆ ถือว่าวันนี้เรามาเที่ยวด้วยกันนะครับ มีโอกาสได้มายโสธรก็พาเพื่อนๆมากราบนมัสการพระธาตุกู่จานนะครับโอ้ นี่ก็จะมีพระธาตุกู่จาน เสมาจารึก ศิลาแปดเหลี่ยม ดงลิงหางยาว หนองสะพัง กู่บ้านงิ้ว นี่ก็เป็น ภายในบริเวณวัดนะครับ นี่ก็เป็น โบสถ์ของวัดนะครับ นี่วัดก็จะเป็น ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนานะครับเพื่อนๆนี่ วัตถุมงคลก็ อย่างที่ถ่ายเพื่อนๆเห็นนั่นแหละผมว่า เวลามีงานก็คงจะ คึกคักกว่านี้นะครับ นี่ก็เป็น กุฏิของ พระนะครับ ดูสงบดีนะครับ ดูเรียบง่ายนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็มีโอกาสได้มาบ้านที่ยโสธรนะครับก็เลยมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกแหละเหมือนเรามาเที่ยวด้วยกัน อาจจะไม่ใช่เป็น วัดเกจิดังเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าวันนี้มีคุณค่านะเป็นพระธาตุ กู่จาน เป็นพระธาตุเก่าแก่นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ